แม่อู้ก็ลุกอยู่พุ่น
แม่เราก็ลุกอยู่ลูก
โอ้ยแม่บ่ได้ผูกซ้ำได้อันย่าตายเลยอย่าลงมาพี่เด้ออย่ามาเด้อ มาอยู่จับเจือหันเด้มาเลยอีหลี ตายเลยย่านไปกันเด้อย่าน
มันหยาด
นั่นเห็นบ่
มันบ่สนดอก
มันได้ลูกน้อยอะพี่น้องแล่นตาตีเลย
มันบ่สน
นั่น
มันบ่เป็นหัว
เว้ยซนบ่ซนบ่ได้ไว้ใจได้ย่านโอ้ยตายอันย่าเอ้ยมีโอ้ยบ่ได้ผูกเด้อพุ่นพุ่นมื้อนี้งัวเพิ่นนั่นค่ะ โอ้ยแล่นแต่ดิย่านมันซนย่านมันห่วงลูกค่ะทุกคนได้ลูกไหม
มันจับง่าย
นี่ข้องนายนิดโกมลค่ะเพื่อนๆทุกคนดูค่ะมึงขอเพื่อน สมาชิกกลุ่มนะคะ ทุกคน ถึงบ้านเรียบร้อยค่ะอย่าออกมาเด้ออย่าบ่ต้องออกมาหาย่าน ย่านเพิ่นห่วงลูก <laughs> ห่วงแล้วบ่ว่าห่วงอยู่แล้ว
หวงอยู่ ไม่
<laughs> ย่าน <laughs> นี่ค่ะ เจ้าของคอกนะคะ นายนิดโกมลค่ะอู้มีแต่ตัวงามๆเด้อจากงัวเพิ่น ให้ก็ อันนั้นคือคอกหมูค่ะเพิ่นน่ะไหลลงให้หน้าพูนค่ะ ทุกคนเอ้ยมึงเนี่ย ถึงบ้านเลยเด้ออีหลาเอ้ยอย่าไปหนีเด้ออยู่น้ำเพิ่นนี่เด้อลูกเด้อคำคูณคำคูณในขอกเพิ่นเด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวนะกันยากมันน้ำได้
สวนหญ้าก็มี
ปลารถนี่
ถนนเลยค่ะ
เออจักบาทเขาเลย
สวนหญ้าก็มีนะคะเพื่อนทุกคน
ของคนก็รอด
เบิ้งค่ะเบิ้งโอ้ย
ว่าตอนนั้นมันงามเลยเนาะ
นี่ค่ะ บุญพลาไผบุญพลามันเด้อ
ไม่ได้ว่ะ
บุญง่วงง่วงงามควายงามอยู่น้ำมือ อยู่น้ำมือผู้ใดจับเอา อยู่น้ำบุญพลาของไผของมันสิได้งาม เลขาค่ะ วันนี้นายฮ้อย ตุ๊กตาค่ะเลขา
พอแล้ว
เลขา
เขาจักเมื่อเราว่าเป็นนายห้อยนายห้อยมันไปแล้วเดี๋ยวนี้
กลุ่ม ผู้หญิงแกร่งมากเลยค่ะ เหลืออีกหนึ่งตัวนะคะ โอเคเนาะจ้ะเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยส่งเข่าข้อเป็นที่ เรียบร้อยค่ะอันนี้คือในนิดหันหนามาเน ดีใจบอจ้า
ดีใจรอมาหลายปีแล้ว
ดีใจมากเลยเนาะ
งัวกับงัวงาม
งามเหมือนบอกว่าพอใจหลายเห็นบ่
โอ้ยพอใจพอใจ มีแต่งัวงามอีกที่มีล้ออยู่หลายอยู่นี่ก็ดี
พอใจหลาย ขอบคุณโครงการ
ขอบคุณโครงการเพิ่นขอบคุณ
ขอบคุณโครงการในใดอันกล่าวคำ
มันว่าพวกแต่พวก
อยาก งวดพระราชทานเพื่อสีได้มาเพื่อสีผ่านโครงการเพื่อสีได้เป็นโครงการมาเนาะค่ะเนาะทุกคนก็ ล่อแบบบ่มีจุดหมายค่ะ
รอ หลายปีหรอกแต่ว่าหากบ่เป็นหยังดอก
ค่ะ ดีใจเนาะพอได้แล้วก็ดีใจ
ดีใจอยู่ได้แล้วถือว่า
จะดูแลให้ดีที่สุดเนาะ
สิดูแลแบบนี้แหละ
สืบสาน ปฏิทานของเสด็จพ่อรอเก่าถือว่าเป็นบุญวาสนาหลายที่อยู่ในโครงการหลวง หาบ่ได้แล้วโครงการแบบนี้ เนาะค่ะ ดีใจดีใจอยู่ในดีใจสุดๆเลยแม่นบ่วันนี้งามแม่นบ่คะ
ดีใจ ใจว่าดีใจดีใจหลาย
ถูกใจหลายงามหลายเพิ่นว่าค่ะ
เห็นตอนนั้นแล้วยัง
ดีใจหลาย ค่ะเนาะก็ขอบคุณสมาชิกที่อยู่นำกันมาโอ้ปีนี้ปีที่6ค่ะผู้ลางคนก็รอมันหลายคนนะคะเนาะรอเท่าใดปีก็รอค่ะ ทุกคน
รอได้บ่เป็นหยัง
รอได้ว่าเป็นหยังเนาะค่ะเนาะขอให้ได้อยู่ในโครงการหลวง เป็น อยู่ในเป็นบ้านหลังใหญ่ๆอีกหลังหนึ่งน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะเป็นบุญวาสนาของเกษตรกร ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในโครงการหลวงก็ ขอบคุณที่ การไถ่ชีวิตโคกระบือเนาะค่ะเนี่ยค่ะ คือการไถ่ชีวิตโคกระบือนี่เป็นอีหยังที่ดีให้โอกาสคนที่บ่มีกับคนโอกาสที่อยากจะ พัฒนาเนาะค่ะในครัวเรือนของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะเท่าก็แค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณ สมาชิกเนาะค่ะเนาะขอบคุณ มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ